สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนแล้วเรามาดูสูตรเลขวิ่งนะเป็นวิ่งบนแบบตัวเดียว เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 388 นะคะ มาดูแนวทางของตัวสูตรก่อนจะใช้แสนบวกร้อยบนคูณด้วย2บวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก9คงที่มีค่าเท่ากับ x ตัวเดียวเลยนะคะ เริ่มคำนวณนะคะ งวดแรกที่เราอาจารย์คำนวณให้ดูนี่คือได้เป็นแนวทางของเลข6นะคะ มันจะต้องเพิ่มแต้ม1นะคะถึงจะได้7หรือว่าจะ เพิ่ม บวก6เป็น12แต่อันเนี้ยอาจารย์คำนวณเอาตัวเดียวก่อนเลยนะคะ ก็เริ่มดูตั้งแต่งวดที่2มาเลยแต่เป็นงวดที่1สำหรับงวดที่ออก388เดี๋ยวอาจารย์เปิดใบตรวจนะคะที่388ก่อน388เราก็จะใช้งวดที่ออก227นี้มาคำนวณตัวสูตร ตัวแรกนะคะ หลักแสนนะเลข2ร้อยบน2 2เป็น4 10ล่าง8หน่วยล่าง5เอาแต่งวดนี้เลยนะคะ8 5แล้วก็9คงที่ เป็น10เป็น19 9กับ9ก็เป็น18ออก388ตัวแรกเลยเลข8เดี๋ยวแป๊บเนาะหนีบนิ้วก่อน โอเค ต่อไปงวดที่2ดูฝั่งซ้ายขวามืออาจารย์นี่นะคะงวดที่2งวดที่ออก388 102,000ร้อยบน3 2 6 10ล่าง0หน่วยล่าง6แล้วก็9คงที่6กับ6เป็น12 2กับ2เป็น4กับ9ก็เป็น13ออก309ตัวเดียวนะคะ3 ต่อไปฮะ งวดที่3งวดที่3ตรงออกที่309 102,000 ร้อยบน326ตรงนี้ออก87นะล่างนะ87แล้วก็9คงที่เป็น10เป็น16 6กับ7เป็น13 3กับ9เป็น12ออก352ได้เลข2อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะสูตรเก่า อาจารย์วางให้ในข้อมูลบนนะสำหรับสูตรนี้ สำหรับงวดนี้อาจารย์คำนวณให้ชมเลยนะคะก็คือ352เนาะ150,000ร้อยบน3 2เป็น6 10ล่างหน่วยล่างก็คือ2 0แล้วก็9คงที่5กับ6เป็น11 1กับ2เป็น3 3กับ9ก็เป็น12 3 9 2ค่ะ ตัวเดียวนะ ระยะไม่ยาวมากมีโอกาสมาต่อได้นะคะ ต่อไป ดูตรงปากกาสีแดงนะคะงวดที่5เราก็เปิดมาที่392หลักแสน5ร้อยบน326 10ล่างหน่วยล่างคือ06นะแล้วก็9 6 6เป็น12 2กับ5เป็น7กับ9ก็เป็น16ออก2 4 6ได้เลข6ต่อไปนะฮะ งวดที่7หรือว่างวดที่6ฝั่งสีแดงๆนี่นะงวดแรกนี่มันยังไม่เข้านะคะ ดูการไม่เข้ามันจะต้องบวกอะไร ถึงจะเข้า ถ้ากรณีตรงนี้หลุดนะเดี๋ยวลองดู งวดที่ออก2 4 6แสนก็9ร้อยบน2 2 4 10ล่างหน่วยล่างก็คือ91แล้วก็9คงที่เป็น19 9กับ4ก็เป็น13 3กับ9เป็น12ได้2ออก3 2 4ต่อไปนะงวดที่8ตรงออก3 2 4 102,000ร้อยบน3 2 6 10ล่างหน่วยล่าง2 6แล้ว9คงที่2กับ2เป็น4บวก6เป็น10 6กับ9ก็เป็น15ออก8 5 2เลข5นะ5มาได้ทุกหลักนะ10หน่วยร้อยหน่วยเพียบเลยแล้วก็10ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่8ดูปากกาสีแดงนี่นะงวดที่8เราก็เริ่มคำนวณสูตรตรงที่ออก8 5 2แสนคือ8ร้อยบนก็8คูณ2เป็น16อันนี้ออกหลัก10 5หลักหน่วย0นะล่าง วันนี้ออก5 0แล้วก็9คงที่9กับ5เป็น14 4กับ6เป็น10หมดไปแล้วนะเหลือเลข8ตัวนี้ยกมาออก8 6 5 ต่อไปนะงวดที่10ตรงที่ออก865 190,000ร้อยบน8 2 16 10ล่างหน่วยล่าง6 3แล้ว9คงที่ อันนี้ก็9กับ9ก็เป็น18 9 3เป็น27 7กับ6ก็เป็น13ออก3 5 6ตามนี้เนาะ ต่อไปอันนี้งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วอาจารย์คำนวณแล้วเขียนตัวเลขตรงนี้นะเอาไว้ในข้อมูลบนนะ ข้อมูลบนแล้วเราลองมาดูกันเป็นไง ตามจริงได้เลข4ตามนี้ไหม แสนก็คือ5ยกมาเลย ร้อยบน3คูณ2เป็น6และอันนี้ออก3 1ค่ะแล้วก็9คงที่เป็น10เนาะเป็น19 9กับ5ก็เป็น14ใช่ไหมคะ เลข4นะ ไปชนกับของสูตรเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมตรงที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมาประมาณ7งวดด้วยกัน 6-7 งวดนะแถวนี้ทั้งแถวมันก็จะได้เลข4เหมือนกันแต่บางงวดก็อันนี้ก็ชนบ้างไม่ชนบ้างนะตรงเนี้ย บางทีก็ได้เป็นคู่บางทีก็ได้เป็นตัวชน แต่ในที่นี้อาจารย์ยังไม่ได้วางให้เลยเนาะ อาจจะไม่แน่อาจจะมีเวลาอาจจะมาลองวางให้เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าเยี่ยมอยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะใครอยากให้อาจารย์วางให้ก็ยกมือเลยเนาะ เดี๋ยวลองดูที่มันได้เลขอะไรนะฮะ อ่ะ อันนี้เราก็ได้แนวทางของเลข4เนาะของเมื่อที่แล้วออกมาตัวนี้นะ สูตรไอ้4อันนี้เป็นแถวที่2นะแถวที่1ก็4เหมือนกันเอานั้นอาจารย์คัดลอกมาให้จากตรงเยี่ยม เดี๋ยวดูเล่มก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะ เล่มเก่า ไม่ทราบอาจารย์ลอกไว้หรือเปล่านะถ้าลอกเดี๋ยวจะลอกให้เลย ลอกไว้ไหม ข้อมูลบนนะ เดี๋ยวคำนวณตรงนี้ก่อนแล้วกันคำนวณของงวดนี้ก่อนของสูตรนี้ก่อน เปิดมาที่646นะดูหลักแสนที่เป็นเลข0ยกมาตั้งก่อนร้อยบน6 6คูณ2เป็น12แล้วก็10ล่างหน่วยล่างออกมาที่58ใช่ไหมแล้วก็9คงที่ทำการบวกกัน0 2 8นี่ก็เป็นหมดไปเนาะเหลือ5กับ9ก็เป็น14นั้นได้ตัวเดียวกันเลยโหได้ตัวเดียวกัน2สูตรแล้วนะเนี่ยเนาะ2สูตรอันนั้นก็ได้6เนาะอันนี้ได้4เดี๋ยวดูก่อนนะเลข4ตัวนี้ อ่ะมันก็มีโอกาสนะ ถ้า4ใช่ไหม รอผล มาดูตรงถ้าเป็นตรงนี้ใช่ไหม5 5 5นะ มันจะมีเลข5มา3งวดติดเลย5 5 5ใช่ไหมแล้วก็6 6 6แล้วอันนี้อาจจะเริ่มที่4เนาะอาจจะ4แล้วก็4 4อาจจะ4 3งวด ก็ไม่แน่นะ FC มีโอกาสเป็นไปได้นะเลข4ตัวนี้อาจเดินนะ เดี๋ยวอาจารย์ลองดูซิว่าจะเอาตัวไหนมาเทียบล็อกตารางตัวนี้ให้ดี ถ้าเป็นสูตรเก่าที่อาจารย์คำนวณไปให้ ไม่ได้ลอกไว้ด้วยเนาะแป๊บหนึ่งนะ หรือจะเสริมตรงนี้ให้เลยเวลาพอมีอยู่นะแป๊บหนึ่ง ไม่ทราบว่ามันเริ่มเข้ามาตั้งแต่งวดไหนด้วยอ่ะเดี๋ยวลองตีดู เอาเป็นเลขวิ่งเหมือนกันแล้ว เอาคนละตัวก็ได้จะได้2ตัวเลย ตามจริงได้3ตัวเลยเนี่ยมี3สูตรอันนี้เนี่ยอันนี้คือ แฮชแท็กนะแฮชแท็ก3แล้วนะ เลขวิ่งเนี่ยระยะยาวอาจารย์ก็กลัวนะว่ามันจะกลายเป็นตัวนี้เพราะมันเป็นเลข9ใช่ไหมมันยาวมากอาจารย์กลัวมันจะมาเลขตัวแทนตัวนี้แหละ คิดว่าตัวนี้น่าเดินต่อนะเพราะว่าเนี่ยดูการสัมพันธ์กัน9มันจะไม่มีสัมพันธ์เลยเนาะ5เนี่ย5 5 5ใช่ไหม6 6 6ใช่ไหม6ตัวนี้ด้วยเนี่ย6 6 6เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็น4อาจจะ4แล้วก็4อ่ะ4อาจจะมาติดกัน3งวดเลย เดี๋ยวดูก่อนเนาะอาจารย์จะลอกอันไหนให้ แป๊บหนึ่งนะ ลอกไอ้สูตรที่ไม่ซ้ำดีกว่า ความหมายน่าจะเป็น ตรงนี้ยังไม่ให้นะตรงนี้จะยังไม่ให้อะเดี๋ยวค่อยให้แล้วกัน ก็มีอีกตัวหนึ่งนะก็เป็น3ตัวบนเลยนี่แหละใครอยากทราบรายละเอียดตรงนี้นะอันนี้ก็คือของเยี่ยมนะ เยี่ยมนี่ก็เข้าทุกงวดเลยมันเข้าตรงนี้เลยนะ นี่เอามาใส่แล้วส่วนที่สูตรที่กำลังสอนนี่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมเลข4ตรงนี้4กับ4เหมือนกันเลย มันก็มา6 4 6แต่ของงวดนี้อีกสูตรหนึ่งนะ อาจารย์ขอดูก่อนแล้วเดี๋ยวลอกให้เนาะจะได้อยู่ในที่เดียวกันเพราะทุกท่านไม่ได้ดูทุกคลิป ทำไงดีหนอแป๊บนึงนะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูก่อน เอาสูตรไหนดีเอาสูตรนี้ดีกว่าเนาะ อาจารย์คิดว่าตัว9น่าจะเป็น4นะอาจารย์ขอเป็นสูตรนี้เนาะ โอ้มันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ3 2 2เดี๋ยวนะ3 2 2 4 8 8อ่ะ3นะ3 2 2 4อะไรล่ะ8 8 3 6 6 4 8 8อ้าวทำไมมันไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยอาจารย์วางผิดล็อกเนาะใหม่3 2 2ต้องลบปะเนี่ยเนาะ เอาให้มันตรงกันดีกว่าเนาะ ถ้าแบบนี้มันต้องทำเส้นทะแยงไม่เอาเดี๋ยวลบเอา ทำอาจารย์ทำได้แป๊บหนึ่งนะ3 2 2ทำซ้ำนี่แหละ3 2 2 4 8 8 3อันนี้ไม่เอานะลบออกไปก่อน ความอยากให้เนาะ ลืมขีดแดดไว้ อันนี้ไม่มีนะ3 2 2 4 8 8 3 2 2 4 8 8โอเคนี้ก่อน3 2 3 2 2แต่งนิดนึงเนาะ4มันผ่านมาแล้วละ3 2 2 4 8 8แล้วก็ ให้มันแห้งก่อนนะ3อ่ะ แถมให้ เผื่อใครไม่ได้ดูทุกคลิปนะ3 2 2 4 8 8 3 6 6เห็นไหมเราจะได้2ตัว อันนี้อยู่ใน EP เดี๋ยวก่อน EP แรกเลยเนาะ EP ที่1 EP ที่1นะ EP ที่1มาคู่กับ EP ที่6แป๊บหนึ่งให้มันแห้ง เราก็จะได้คู่โต๊ดจะได้ไหม เอาตรงนี้ก่อน เอาถึงตรงนี้นะ เอา8ก่อนแล้วกัน8ตัวนี้ มาที่หลักร้อยนี่8ตัวนี้มาตัวเดียวกันนี่3ตัวนี้มาตัวเดียวกันนี่เห็นไหมมันได้ตัวเดียวกันแล้วก็อันนี้6มาตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะเสริมให้นะ แล้วก็ตรงนี้3แห้งยัง3เปื้อนเนาะ3 2ตัวเดียวกันนะ2 4อ้าว โอเค เพราะอาจารย์นี้ลอก ตรงนี้เลยอันนี้ขีดแดดไปเนาะ อันนี้มันเริ่มมาตั้งแต่งวดที่ออก352นะเห็นไหม มันก็จะได้ถึง2ตัวเลยถ้าเป็นงวดนี้ก็6นะ ใครคิดว่าตัวไหนจะเดินตัวไหนจะไม่เดิน เอาเด่นมาจับกันก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องง้อครบ2ตัวครบ3ตัวเลยนะเราใช้วิธีการเอาเด่นมา เนี่ย อาจารย์คิดว่า9เนี่ยอาจจะไม่มีนะคะอ่ะ9อาจจะเป็นเลข4ตัวนี้เพราะว่า4ตัวนี้มันจะเป็นเลข9ตัวเลขตัวแทนมัน และไอ้9ตัวนั้นน่ะมันมาหลายงวดแล้วมันอาจจะไม่มาตัวนี้มันอาจจะกลายเป็นเลขตัวแทนตัวนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่า9เนี่ยมันน่าจะเป็น4ไอ้สูตรที่ได้9นะมันน่าจะเป็นเลข4ตัวนี้ แต่4จะเป็น9อาจารย์คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่เพราะนี่มันยังสั้นอยู่นะ ระยะสั้นๆน่าจะไปต่อ เราก็จะได้คู่โต๊ด โต๊ดนะ4 6อ้าว โต๊ดนี่มันจะอยู่ได้ทั้ง110หน่วยนะเขียนไว้ก่อน100ก็ได้10ก็ได้ หน่วยก็ได้2ตัวนี้ จะเป็น110 100หน่วย10หน่วยได้หมดเลย แล้วจะเป็นแนวทางของสูตรเยี่ยมนะสูตรเยี่ยมนะ สูตรเยี่ยมอาจจะ มาจับเป็น3ตัวเลยก็ได้เพราะอาจารย์เล็งๆไปแล้วนี่ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่2ตัวนี้ เป็น3ตัวเลย3สูตรได้3ตัวเลยนะอย่าลืมจัดไว้ด้วยล่ะเนาะ110หน่วยนะ โต๊ด4 6แต่ยังไม่รู้ว่าจะอยู่สุดจะอยู่คู่หน้าคู่กลางหรือคู่ถางนะยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าเนี่ยแหละอย่างที่เห็นเนี่ย ของเก่านะ6นี่ก็เล็งไว้ก่อนเนาะว่าจะมาไหมเพราะว่ามัน1 2 3งวดแล้วจะเป็นงวดที่4ไหมแต่ว่าอาจารย์ชอบ4นะ งวดนี้ชอบ4ตัวนี้แหละมันจะมีทาง ที่อาจารย์คำนวณเป็นในข้อมูลบน ไม่ทราบสูตรไหนเลยเนาะมันจะมีเป็นจิกเนาะอันนี้ งวดนี้นะสมควรนะตัวแรกเลยวิ่ง4นะ นี่แหละตัวนี้แหละวิ่ง งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้4นะ แล้วก็จับให้มันเข้าด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะเอาตัวนี้มาจับเป็นคู่โต๊ะ2ตัวชุดอมตะตลอดชีพหรือว่าจะเอาอีกชุดหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งที่มันไม่ชนกับ2ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเราจับหวยพวง มันอาจจะไม่มาเลขคู่ทั้งหมดตัวนี้อาจารย์ไม่ทราบว่ามันจะไปต่อไหมเดี๋ยวไป คำนวณหลักหน่วยอาจารย์มีหลักหน่วยทั้งหมด3สูตรนะที่ทำไว้ ถ้าจำไม่ผิดนะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3สูตรมันชนตัวเดียวเลยเนาะหน่วยนะเนี่ยตรงนี้ ให้ดูนิดนึงนะคะ หน่วยบนจะมี2 4 6 5 6 7แล้วก็4 5 6แล้วก็4กับ6นี่มันจะได้ที่เป็นเลข6เลยนะอันนี้คือหน่วยบน สูตรก็อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวค่อยๆคำนวณให้ ไปทีละสูตรแล้ว อาจารย์วางไปให้ละ1สูตรในแนวทางของหน่วยบน หน่วยบน ก็มี มีแนวทางน่าจะไปชนกับเลขวิ่งด้วยไหมเดี๋ยวดูก่อนนะหน่วยบน แป๊บหนึ่งนะหน่วยบน อ้าวมันทำไมได้เลขเดียวกันเนาะ หน่วยบน จากหน่วยบนแล้วสูตรกันเนาะไปดูกันนะแป๊บหนึ่ง เด่น หน่วยบน อาจารย์จำไม่ได้เนาะ หลักหน่วย เดี๋ยวต้องไปดูในต้นสังกัดเนาะเนี่ยเดี๋ยวมีทั้งหมดเนี่ย4สูตรเนี่ย เดี๋ยวลองวางดูซิมันจะได้ตัวชนตัวไหนอันนี้ของเก่านะที่อาจารย์ทำไว้ อาจารย์ก็ยังชอบ56หรือว่า36นะ ออกเป็น46ก็ได้ตัวแรกเลยนะตัวที่เป็นคู่โต๊ดอ่ะ มันจะมี40 44 46ตัวที่2เนี่ยอันเนี้ย46ลองดูแล้วกันเนาะอันนี้อาจารย์วางให้สองสูตรเลยนะ ของเก่านะที่เราเรียนใน EP แรกๆเลยเนาะแล้วก็ อันเก่าได้เลข6อันนี้งวดที่แล้วก็ได้เลข6อันนี้ก็เหมือนกันได้เลข4นะงวดนี้ก็ได้เลข4อีกอ้าว6กับ4เนี่ยต้องมาสักตัวหนึ่งแหละ อยู่ที่คนชอบนะจะชอบตัวไหนวันที่ดูข้างล่างก็ได้นะคะ วันที่นะก็ดูวันที่1ตุลาตรง คำว่า Me De Channel นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ